สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นคือ พุทธสถานจีเต็กลิ้ม
พุทธสถานจีเต็กลิ้ม ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีจุฬา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก บนเนื้อที่ 250 ไร่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2547 ซึ่งคำว่า จีเต็กลิ้ม มาจากภาษาจีนแต้จิ๋ว มีความหมายว่า เป็นที่ปฏิบัติหรือบำเพ็ญพจน์ขององค์กวนอิมโพธิสัตว์ หรืออีกความหมายหนึ่งคือ อุทยานไผ่ม่วง พุทธสถานแห่งนี้ได้สร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีน และตามคติความเชื่อของนิกายมหายาน โดยใช้หลักฮวงจุ้ย ปัจจุบันมีอาจารย์ นาวิน อมิตาเรืองกิจ เป็นประธานบริหารพุทธสถาน นอกจากนี้พุทธสถานแห่งนี้ยังเป็นแหล่งส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชนในเขตชุมชนใกล้เคียง อีกทั้งยังเป็นศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาไทยจีนให้ความรู้กับประชาชนที่สนใจ ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องพุทธศาสนานิกายมหายาน ทั้งในด้านศาสนาคติความเชื่อต่างๆ รวมทั้งในเรื่องของวรรณกรรม ประเพณี และสถาปัตยกรรม ที่ส่งผลมายังประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มของคนไทยเชื้อสายจีน พระพิฆเนศเป็นเทวดาในศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่ได้รับการเคารพบูชาอย่างแพร่หลายที่สุดพระองค์หนึ่งในประเทศไทย พระพิฆเนศมีความสำคัญคือเป็นองค์อุปถัมภ์แห่งศิลปวิทยาการ โดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์
ค่ะดูตรงนี้นะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะมีความสำคัญต่อคนไทยอย่างมากนะคะ ซึ่งคนไทยเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพ เป็นเทพผู้ดูแลโลกมนุษย์นะคะ เป็นจตุรเทพของโลกบาล ก็คือเป็นเทพแห่ง แบบเป็นเทพแห่งนรกนะคะ เป็นผู้ดูแลทั้งประตูผีแล้วก็ประตูคนนะคะ แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยช่วยในเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เขาก็จะมาขอพรให้ได้โชคลาภอย่างที่หวังไว้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของโชคลาภนะคะท้าวเวสสุวรรณก็ยังช่วยป้องกันอันตรายที่มาจากสิ่งไม่ดีต่างๆ ให้กับพวกเราได้นะคะ
ตรงจุดที่นักเรียนยืนอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของสัญลักษณ์หยินหยางนะคะ ซึ่งอยู่ในลัทธิเต๋าก็จะเป็นในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติ ก็คือทางด้านนี้สีขาวนะคะ เขาจะแทนความเย็น ถ้าในด้านนี้สีดำจะแทนในเรื่องของความร้อน อันนี้จะเป็นในเรื่องของความเชื่อ เปรียบเทียบเหมือนกับอารมณ์ของมนุษย์ที่มนุษย์ของเรานะคะ จะต้องมีอารมณ์ที่ร้อนเปรียบได้กับสีดำหรืออารมณ์ที่สงบเยือกเย็นเปรียบได้กับสีขาว แต่ถ้าในทางวิทยาศาสตร์ สีดำนะคะ มันจะเป็นสีที่ดูดแสงจึงทำให้ร้อน อันนี้ก็คือตามความเชื่อ นักเรียนลองเอามือหรือเท้าแตะดูนะคะ ฝั่งสีขาวจะเย็น ฝั่งสีดำจะร้อน ร้อน จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณกรรมของจีนนะคะ ที่โด่งดังเลยนะคะก็คือวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วซึ่งเป็นเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ โดยเฉพาะเป็นของศาสนาพุทธนิกายมหายานที่ได้พูดถึงคนคนนี้นะคะ คนคนนี้ก็คือพระถังซัมจั๋งนะคะ ที่ได้เดินทางไปยังในส่วนของชมพูทวีปพร้อมทั้งกับลูกน้องนะคะทั้งสามนี้นะคะ โดยไปอัญเชิญพระไตรปิฎกนะคะกลับมายังประเทศจีน ซึ่งวรรณกรรมเรื่องนี้ต่อมาเนี่ยก็กลายเป็นวรรณกรรมที่โด่งดังอย่างมากไปทั่วโลกนะคะ
ในด้านสถาปัตยกรรมและศิลปกรรม เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบจีนและไทย จะเห็นได้จากรูปจำลองเทพเจ้าต่างๆ เช่น เทพเจ้าเฮ่งเจีย เจ้าพ่อกวนอู เจ้าพ่อเสือ พระโพธิสัตว์กวนอิม และท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เป็นต้น พุทธสถานแห่งนี้ยังได้มีการพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ในทุกๆ ปี พุทธสถานจีเต็กลิ้มจะมีประชาชนมากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ ตรุษจีน
สวัสดีค่ะ จากที่เราได้ไปพุทธสถานจีเต็กลิ้มนะคะ เราได้รับความรู้ดังนี้ค่ะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับศาสนา เช่น ศาสนาพุทธนิกายมหายาน
สองคือลัทธิเต๋านะครับ ลัทธิเต๋าคือความเชื่อของนักปราชญ์ชาวจีน สัญลักษณ์นี้คือหยินหยาง สีขาวแทนความเย็น สีดำแทนความร้อน เปรียบเสมือนอารมณ์ของมนุษย์ที่มีทั้งสงบแล้วก็รุ่มร้อนครับ
วรรณกรรมไซอิ๋ว พระถังซัมจั๋งซึ่งเดินทางไปยังชมพูทวีปเพื่ออัญเชิญ พระไตรปิฎกกลับมายังประเทศจีน ซึ่งเป็นวรรณกรรมที่โด่งดังอย่างมาก
เทพเจ้าต่างๆ เช่น กวนอู กวนอิม เป็นต้นค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่กลุ่มของพวกหนูได้ไปพุทธสถานจีเต็กลิ้มพวกหนูได้ความรู้กลับมาดังนี้
1. ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของจีเต็กลิ้ม 2. ได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธนิกายมหายาน
3. ได้เรียนรู้เทพเจ้าต่างๆ เช่น เจ้าแม่กวนอิม เทพเจ้ากวนอู เทพเจ้าเฮ่งเจีย เทพเจ้าไฉสิงเอี้ย
4. ลัทธิเต๋าของจีน เป็นของนักปราชญ์ชาวจีนที่มีความสำคัญทางธรรมชาติ ดังสัญลักษณ์หยินหยาง สีขาวแทนความเย็น สีดำแทนความร้อน เปรียบเสมือนอารมณ์ของมนุษย์
5 วรรณกรรมไซอิ๋ว เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนาพุทธ ที่พระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกลับประเทศจีน และโด่งดังไปทั่วโลก
พวกหนูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ